I neck 奎安哈爱德 Good. Very beautiful.
Yeah, very beautiful.
You C C T V me. I look you C C T V me. อะไรอ่ะ
เก็บเอารอยยิ้มเธอมาเรียงร้อยเก็บเอาแววตานั้นมาละเมอเพ้อเก็บเอาทุกท่าทีของเธอมาละเมอคนเดียวจนถึงเวลาต้องนอนแต่หัวใจยังไม่ไหวมันคล้ายมันดังต้องมนต์ฉันยังสับสนภายใน จะข่มตาแต่ฉันคงไม่อาจจะข่มใจยังคิดถึงแค่เธออยู่เรื่อยไปเรื่อยไป
โอ้เก่งมาก
จะฝืนฝืนสักเท่าไหร่ใจ
<laughs>
พี่ต้องจับยังไงก็ต้องจับใช่ไหมะโอ๊ยโอ๊ยพี่จับทำไมพี่ต้องจับยังไงก็ต้องจับใช่ไหมะ
ถ้าเอามือมาแตะที่หัวแล้วมาแตะที่ตัวแล้วมาแตะที่ตูดจะแตะนั่นแตะนี่แตะไหนไม่ว่าแตะของใครก็ระวังที่ตูดแต่ทุกส่วนมันสัมพันธ์กันหมดถ้ามองแล้วอยากจะสดก็ระวังที่ตูดแตะหัวแตะไหล่แตะตูดแต่ละยังมาลูกโดนแน่ไอ้ตูด
โอ้ขอบคุณค่ะ พี เอสซีขอบคุณมากมากค่ะ
เข้าไปในผับมีแต่สาวสวยๆเต้นอยู่ในผับเห็นผู้ชายล้อหล่อออกมาจากผับมีแต่หน้ามอมอเอา
อะไรอ่ะ
เอาเอาเอาหัวไหล่ตูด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 ตูดตูดตูดอ้อยอ้อยพี่จับหัวเดียเดียโดนตบหัวไม่แตะเนื้อต้องตัวหัวไหล่ตูด
ถ้าหากเจอผู้ชายหน้าหนาชอบมาทำปากหมาแล้วมาทำปากตูดหัวนั่นหัวนี่หัวไหนจะเอาแต่หัวใจแต่ไม่เอาหัวตูดผู้ชายที่ไม่เคยเห็นหัวประเภทนี้
So tired.
มามองที่ตูด
No sexy.
หมาปากใครปากตูดปากไม่มีหูรุดกระโดนแน่ไอ้ตูด
เข้าไปในผับมีแต่สาวสวยๆเต้นอยู่ในผับเห็นผู้ชายล้อหล่อออกมาจากผับมีแต่หน้ามอมอเอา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 หัวไหล่ตูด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 ตูดตูดตูดอ้อยอ้อยพี่จับหัว
อะไรอ่ะ
เดียเดียโดนตบหั ว ไม่แตะเนื้อต้องตัว หัวไหล่ตูด
มาดูตรงนี้ให้เราดูดีคือคงจะรับไม่ได้เอามือกุมไว้ใกล้ๆหัวใจนะมันสลับไม่ได้เอาอยากเปิดตัวนี่ก็ออกมันครับกลัวเธอขยับไม่ได้ผมเป็นคนดีเลยอยากช่วยจับเดียวจับปิดปับไม่ได้
คำเตือน
เจ๊ฟ้าครับ
ห้ามเที่ยวเกินเวลาสองผับเดี๋ยวเมาแล้วหลับ
เจ๊ฟ้าครับ
จะขับรถกลับไม่ได้
เจ๊ฟ้าครับ
ถ้าเอามือมาแตะที่หัวแล้วมาแตะที่ตัวแล้วมาแตะที่ตูดจะแตะนั่นแตะนี่แตะไหนไม่ว่าแตะของใครก็ระวังที่ตูดแต่ทุกส่วนมันสัมพันธ์กันหมดถ้ามองแล้วอยากจะสดก็ระวังที่ตูดแตะหัวแตะไหล่แตะตูดแต่ละยังมาลูกโดนแน่ไอ้ตูด
เข้าไปในผับ
Green man.
สวยๆ
อ้ายแน็ก
I neck. What I neck?
อ้ายแน็ก
I neck.
ฮักอ้ายเด้อ
Huh? Again.
ฮักอ้ายเด้อ
Ha ha I then.
ฮัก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 
Ha ha
อ้าย
I
เด้อ
登
ยาอ้ายแน็ก
哈哈I登
ยาฮักอ้ายเด้อ
What is?
เอ่อ very very beautiful.
Oh, very beautiful. 哈爱登。
คุยอ่าน very beautiful.
奎安哈爱登。
อ้ายแน็ก
爱
อ้ายอ้ายแน็กฮักอ้ายเด้อ
爱德
ยาอ้ายเด้อ
德奎安哈爱德。
ไอ้
Good.
good.
Very beautiful.
Yeah, very beautiful.
I neck.
ฮักอ้าย
What what?
ฮักฮักอ้าย
ฮักไอ
หลายเด้อ
ฮักไอเดอ
อ้ายหลายเด้อ
ฮักไอเดอ
อาเย้กูดอยู่เก่ง
ควายฮักไอเดอ
ฮักอ้ายหลายเด้อ
ฮักไอเดอ
อ้ายแน็กอ้ายแน็กฮักอ้ายหลายเด้อ
奎安奎安奎安ฮักไอเดอ
No no คุยอันไอ้แน็ก
Why no 奎安？ You speak 水，you is this is 水，哈爱的水，水妈妈奎安，水妈妈奎安哈爱德。
ไอ้แน็ก is you ไอ้แน็ก is you ฮักไอ้แน็กหลายเด้อ
อาไอเนไลเดอ
เก่งมาก
เก่งมาก
น่ารักมาก
น่ารักมาก
Very hot.
Very hot. Uh, you you can
เอ๊ะเอ๊ะ
give me look look. 咚咚咚。
เข้าใจไหมอ่ะ good good อ่ะ yes good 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 Why stop?
เอ้ย I'm shy.
<laughs> Why shy? Okay, can speak three, two, one. Three, two, one. อะไรอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ลืมเปิดไม่ได้อ่ะ
เป็นไม่ได้ Why เป็นไม่ได้
是你那张侧脸，
You can you is man you
飞过
ค่ะ
指尖，我 们
Yes, good.
在旷野，流星划过，墨迹闭上眼许愿。听着风吹，
Oh, good.
手带 我多牵，追，只与你谈风月，心动总在不经意间，想定格对视画面。
Good, good.